สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Notty Story เช่นเคยนะฮะ เรามาอยู่กับเกม Ark Survival เช่นเคยเหมือนกันนะฮะ ก็จาก part ที่แล้วเราได้ไปจับ T-Rex มาสองตัว หน้าติดกันเลยนะ สวัสดี T-Rex คำมา แต่เธอเป็นผู้หญิงนะ นางสาวคำมากับอีกตัวหนึ่งเล็ก ชื่อยังไม่ได้ตั้งชื่อนะฮะ ก็ part นี้ก็เห็นว่านกเนี่ยสามตัวเนี่ยมันไปเกาะบนหลังคานะฮะ ก็คือกินบนหลังคาแล้วก็ขี้บนหลังคานะฮะ ก็รู้สึกว่าแค่อยากสร้างบ้านให้นกนะฮะ ก็เลย part นี้ก็เลยจะไปจับไดโนเสาร์ที่ฟาร์มหินกับฟาร์มเหล็กได้นะครับผม ส่วนจากที่ผมไปจับ T-Rex มาแล้ว ผมก็ได้แอบไปจับตัวปุ๊กลุกนี่มาด้วย ซึ่งตัวนี้ก็สามารถฟาร์มหินได้เยอะแยะเลยนะฮะ ก็แต่ว่าก็ยังอยากไปจับตัวฟาร์มเหล็กกับฟาร์มหินอยู่ดี โอเคนะฮะอันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมไปจับตัวฟาร์มหินก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาสร้างบ้านให้กับน้องนกสามตัวนี้กัน โอเคฮะ ไปเลยดีกว่า มา ลอตโต้ ลอตโต้ ลอตโต้ลงมา มาแล้ว เออ ต้องเรียกต้องสองสามทีถึงจะลงมา ไป ไปกันดีกว่า โอเค มาที่ถึงกลางเกาะละ แถวนี้จะมีตัวนั้นไหมนะฮะ ตัวที่เราหมายตายอยู่ถ้าไม่มีเราก็คงต้องข้ามไปอีกภูเขาหนึ่งนะฮะ ต้องดูรอบๆก่อน เผื่อจะไม่ เฮ้ย ลุมเหรอ เออ ใส่ไม่ดี ลุม เออ เฮ้ย อะโลซอรัส เดี๋ยวผมขอจับอะโลซอรัสก่อนแล้วกันนะฮะ เห็นมันอยู่ตัวเดียวพอดี ว้าย ว้า อย่า ไม่อย่า ไม่ อะโลซอรัสตายแล้ว ลอตโต้ ลืมถอน ลืมถอนติดตาม โอ้ย กะจะได้ อะโลซอรัสกลับไปซะหน่อย โอเคฮะ เราไปภูเขานู้นกันดีกว่า ในเมื่อภูเขานี้มันไม่มีตัวที่เราต้องการที่จะจับ โอเค มาถึง ถึงภูเขา อ่า มาถึงอีกภูเขาหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่มีวิแววที่จะเจออยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทีเล็ก ตัวผู้ตัวเมีย ส่องดูสิ อยากได้ตัวเมีย อยากได้ตัวผู้ อ้าว ตัวเมียว่ะ แล้วนั่นก็เจอแล้ว เป้าหมายของเราก็เจอแล้วเช่นกัน กำลังถูกทำร้ายอยู่ ปุ๊บ อืม ตกมาตัวหนึ่ง โอ้ ช่างน่าสงสาร อืม อยากได้ allosaurus ด้วยนะฮะ part นี้ขอจับ allosaurus ไปด้วยได้ไหมฮะ โอเคครับแต่ก่อนที่จะจับ allosaurus ขอจับตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเป้าหมายที่เราหาเจอก็คือตัวนี้เลยฮะ ที่เราจะจับ แต่ว่า ตัวนี้ก็บาดเจ็บหนักพอสมควรแล้ว ปล่อยไว้ดีกว่าหาตัวอื่นก็แล้วกันนะฮะ เฮ้ย เฮปาจาร่า ตัวนี้สีสวยอ่ะ ตัวนี้ก็สีม่วง ว้าว มันบินไปแล้ว ช่างมันก่อนไม่เดี๋ยวไปจับก็ได้ มีแต่ตัวที่อยากจับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ อ้าวนี่ไงจับเจอแล้ว โอ้มีตั้งสามตัว อ๋อโอเค เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนู้นแป๊บหนึ่งนะฮะ เห็นมีตัว ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งอ๋อทีเล็ก ตัวผู้ตัวเมียขอดูหน่อยสิ ตัวเมียอีกแล้วอยากได้ตัวผู้อ่ะตอนนี้ขาดตัวผู้นะฮะ ขอสำรวจตรงแถวแถวนี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปหาเป้าหมายของเราเพราะแถวนี้ก็มีเยอะแยะอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลย โอ้โหทีทีเล็ก เอาอาเจนทวิตพวกนี้ลุมเหรออะลุมเหรอ ลุมสัตว์กินพืชเหรอ อืม อ้าว เราเผลอฆ่าไปด้วยดีกว่าไม่เป็นไร ขอส่องทีเล็กตัวนี้ก่อน อ้าตัวผู้เวลหนึ่ง ก็ดีนะเดี๋ยวผมขอจับ ทีเล็กกลับไปบ้านสักตัวนะกันนะฮะพอดีอยากได้ตัวผู้ และสีก็แตกต่างด้วย สีเขียวนิดนึง เอา เดี๋ยวให้ให้ทีเล็กจัดการตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะดูมวยแถวนี้ให้จบก่อน เดี๋ยวค่อย มาจับทีเล็กทีหลังมา ได้เวลาแล้ว เอา ไม่จบอ่ะ มา มาฉันอยู่นี่ เฮ้ย สงสัยต้องลงไปช่วยก่อนฮะ เฮ้ย งั้นเดี๋ยวทีเล็กตาย อืม เรียบร้อย อ๋อเอ้ย มาแล้วมันมาแล้ว มันสนตัวเล็กอยู่ อืมสลบซะ เจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กอย่ายุ่ง เจ้าตัวเล็กอย่ายุ่งนะ อ้า เอ้าทีเล็กผมหาย ทีเล็กทีเล็กผมหายไปแล้ว ไม่ ตามหาทีเล็กของผมก่อน ทีเล็กของผมไปนู่นแล้ว ลอโต้ ทีเล็กของฉันหนีไปแล้วลอโต้ อ่ะอ่ะโดดเลย ไปตามหาทีเล็กของฉันก่อน ขอขอแวะจับทีเล็กก่อนนะฮะก่อนที่จะไปเป้าหมายของเรา อ้าวว่าไงทีเล็กคุง ตัวผู้สลบแล้ว โอเคมาลอตโต้ขอเนื้อหน่อย กินไปเยอะๆนะเจ้าทีเล็ก อ่า โอเคฮะเท่านี้ก็ได้ทีเล็กตัวผู้มาหนึ่งตัวนะเลเวลหนึ่งไม่มีไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวไปฟาร์มเอา
A few moments later.
นี่ไงทีเล็กผมตื่นแล้ว โอเค โอ้ยหาหาตั้งนาน โอเคตัวนี้คือ คำ ไอ้คำ ปัญหาคือเอาทีเล็กกลับบ้านเลยนะฮะเพราะตัวนี้ผมกะจะเอาไป คือคือตัวนี้ผมกะจะ จับแล้วค่อยไป คีบแล้วค่อยไปจับเอไป ทำให้สลบที่บ้านนะฮะ แต่ว่า ปัญหาคือไอ้ทีเล็กตัวนี้แหละ เอากลับยากเพราะต้องปกป้องมันก่อน นี่ไง ตัวสวยๆ ตัวนี้แหละฮะ เอากลับบ้านไป กลับบ้านกัน ได้มาละ ว่าแต่บ้านอยู่ทางไหนวะเนี่ย ผิดทางทางนี้ โอ้ตัวนี้ก็สวย แต่ไม่สนใจยังไม่สนใจแล้วกันนะฮะกลับบ้านก่อนกลับบ้านกลับบ้าน จะแวะทุกที่เลยไม่ได้ เออ ไม่ได้เรื่องเลย อ๋ออ๋อ ทีเล็กผมจะตายไหมทีเล็กผมจะตายไหมเนี่ย ไม่ทีเล็กผมตายไปแล้วเจอเสือเสือเขี้ยวดาบกัด เอ้าเวน เอ้ย ไม่ได้ อย่ามากัด สีสวยด้วยสีธงชาติไทย <laughs> ไม่กัดหรอก เดี๋ยวก่อน ขอไปล้างแค้นก่อนนะฮะ เอาตัวนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพ่อมาเอานะลูกนะ อ่านี่ไงตามมาพอดีใช่ไหม ได้ จัดการไปเลยลูก อืมอืม อ่าโอ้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 ยโอ้ยมันไล่กัดฉันอ้าอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าติดติดอะไรวะ ติดอะไรวะโอ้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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ๋อโอ้ยไม่ได้ล้างแขนเลยอ๋อ อ้า อ้า สู้สู้ ดาบชักดาบมาสู้เลยไหน มาดิวะ อืมอืมอืม โอเคฮะ ไปไหนแล้ว อ่ะโอเคถึงเวลาแค้นเสร็จแล้วฮะไปดีกว่า <laughs> เอ้านี่ไงทีเล็กอีกตัวหนึ่งดูส่องดูสิตัวผู้ตัวเมีย อ่าตัวผู้เวลหก อ้าวเวรกรรม ผมทำตกเดี๋ยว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  เอาเวรกรรม เวรกรรม อึ๊บ หาลากหาลาก ไม่ไม่ได้ไม่ได้โอ้โอ้น้องเกือบตายแล้ว โอ้เลือดโชกเลย ไอ้ทีเล็กไอ้เวร <laughs> ไม่ได้เลย สงสัยผมต้องเอาน้องวางไว้ตรงเอา โอ้ย โอ้ ไม่นะ ไม่ หมาเวน แกทำอ้าว เออ ผมอุตส่าห์ได้น้องมาแล้ว เออไม่น่ามาวางเลย ตายเละ ผมต้องกลับไปเอาใหม่ อ้า เพราะไอ้ทีเล็กกับไอ้พวกเวรพวกนี้เลย จริงๆผิดที่ผมเนี่ยเอาน้องไปวางทำไมไม่รู้ เกือบจะได้แล้วนะฮะน้องน้องหินไอ้น้องชื่ออะไรดีวะ น้องเหล็ก เกือบจะได้น้องเหล็กกลับบ้านแล้ว โอ้โหกลับไปใหม่นะฮะด้วยความสับเพร่าของผมเอง แล้วก็ไม่มีแล้วด้วยลายแบบนั้นลายสีธงชาติไทยของเรา เออ ทางไหนแล้ววะเนี่ย หลงครับผมหมอกลง ทำให้เราหลงอีกครั้งแล้ว โอ้ย เอาใหม่ต้องตั้งต้นหาใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่หลงจริงจังนะเนี่ย ทางไหนวะเนี่ย หมอกลงไม่เห็นภูเขาเลย นี่แหละน่าจะทางนี้แหละน่าถูกแล้วล่ะ มุ่งหาเป้าหมายอย่าได้ลังเล ตัวนี้สวยไหมไม่สวย ไม่ชอบเลย ขอตัวที่สวยกว่านี้ได้ไหม เฮ้ย ทีเล็กตัวนี้เฟี้ยวจังอะ เฮ้ย อ้าว เดทแล้วอ่ะ <laughs> สีน้ำเงินแดงอย่างเท่เลยแต่เดทแล้ว <laughs> ไงนี่ไงเยอะแยะเลย แต่สีมันธรรมดาไป ตัวแบบนี้มันต้องสีเท่ๆต้องโดดเด่น เฮ้ยจิงโจ้ มีจิงโจ้ด้วย เฮ้ยจิงโจ้จับจิงโจ้ได้ไหมเนี่ย คีบจิงโจ้ คีบได้ปะ ไม่ได้ตัวใหญ่ไป เฮ้ยอยากจับจิงโจ้กลับบ้าน <laughs> ขอแวะนิดนึงครับผม จับจิงโจ้จับจิงโจ้ โจ้ โอ้โหโหหนีอย่างไวเลย อย่าหนีสิ จิงโจ้ ไม่นะ โอ้โหหนีอย่างไวเลย อ๋อ ลอโต้ <laughs> จิงโจ้หนีไปแล้ว ต้องไปหาลอโต้ก่อนนะฮะ ลอโต้บินตาม จิงโจ้จิงโจ้ <laughs> ว่าแล้วต้องแวะ จิงโจ้ไปไหนแล้ว ไม่ ไม่จิงโจ้ โอ้โหตัวนี้สีเขียวสีเขียวเรืองแสงผมเอาตัวนี้แหละเอากลับอ้าวไม่ใช่ อีกตัว ปึ๊บ ปึ๊บอืมตัวนี้แหละได้แล้วเอาตัวนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนจิงโจ้เดี๋ยว ค่อยมาจับทีหลัง โอเค ผมสัญญาว่าผมจะมุ่งตรงดิ่งกลับบ้านเลยทันที เฮ้ย แต่ก็อยากแวะนะ <laughs> ไม่ เราต้องทำตามสัญญา กลับบ้านเลย เฮ้ย แวะเบอร์อะไรล่ะ ใกล้ถึงแล้วฮะบ้านอยู่แค่เอื้อมนะฮะถึงแล้ว โอเค โอ้ตัวผู้ด้วยที่เราจับมา ก่อนที่จะเอาไปที่บ้านนะฮะ เราก็จะมาทำให้น้องสลบก่อน แต่ว่าเอาไปสลบที่ฝั่งเกาะบ้านเราดีกว่า จะได้แบบเดินกลับบ้านได้ง่ายๆถึงแล้ว อืม ลอโต้อยู่นี่รอ นี่ สวัสดีจ้า สีเขียวอลามเลยนะ อยากกับคลิปตัวไหน ผมจะตั้งชื่อมันว่าคลิปตัวไหนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ โอ้ อืมว้า <laughs> ตามมาตามมาทำไม อืมสลบแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวก็ใส่ ไปใส่เบอร์รี่เข้าไป ให้หลับยาวๆ อืมโอเค ที่เหลือก็แค่รอนะฮะ อ่า การเดินทางไม่มีครั้งไหนที่เราจะ เสื้อไม่ขาด <laughs> ต้องถูกโจมตีตลอดโอเคฮะตอนนี้ก็ทำได้แค่รอ ได้แค่รอ อ่า เรียบร้อยตื่นแล้ว เรามาตั้งกันนะฮะ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวนะคริปโตไนท์ไป กลับบ้านกัน และเดี๋ยวผมขอคราฟอานให้กับคริปโตไนท์ แล้วก็ตัวปุ๊กลุกด้วยนะฮะ อ่ะมาถึงแล้ว ก็ต้อนรับสู่ครอบครัวนะครับคริปโตไนท์ เป็นไงล่ะที่ตั้งชื่อว่าคริปโตไนท์เพราะว่าสีมันเขียวมันกับคริปโตไนท์จริงๆเลย โอเคฮะขออนุญาตครับอ่านให้กับคริปโตไนท์กับ อ่าปุ๊กลุกด้วยนะฮะ แป๊บหนึ่ง
A few moments later.
ได้มาแล้วนะฮะอ่านของคริปโตไนท์แล้วก็ของปุ๊กลุกด้วยอ่าใส่ให้คริปโตไนท์ก่อนละกัน ไม่ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยมาสร้างบ้าน ให้กับ ปุ๊กลุกกับคริปโตไนท์ทีหลังแล้วกันนะ อืม ไม่ โอเคฮะนี่ให้อยู่กรงมาอยู่กับ raptor ไปก่อนเดี๋ยวโอเคฮะเราก็ได้คริปโตไนท์มาแล้วนะครับผม คือ ankylosaurus ตัวนี้สามารถฟาร์มเหล็กและหินได้นะฮะ โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับ part หน้าเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านให้กับนกของเรากันนะฮะจะเป็นสร้างไว้ตรงไหนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket.